อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ หน้าเทรดแล้วก็ดูตัวอย่างกราฟจริงไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ทิวใช้เป็นตัวโปรแกรมนะครับ Trading View นะครับอ่า Trading View เนี่ยใครจะสมัครสมาชิก หรือไม่สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ตัว Indicator เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวทิวจะลองเซตโชว์เลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเราเข้ามาที่ตัว เพิ่ม Indicator เข้ามานะครับ ให้เรา search Sto นะครับ ให้เรา search Stochastic นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ S T O C H A S T I C นะครับ Stochastic เรากดเพิ่มลงไปได้เลยนะครับ พอเพิ่มขึ้นมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทิวจะดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นเห็นไหมฮะ ตอนนี้ใน Trading View ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ เวลาที่เรา add มาเนี่ย มันจะ add slow sto ไม่ได้ มันจะ add ได้แค่ stochastic นะครับ เราต้องมาทำการปรับค่านะครับ ซึ่งปรับค่าที่บอกไปแล้วนะครับว่าอย่างแรกนะครับเราใช้ตัว เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยที่ สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ทิวอยู่ใน time frame สิบ นาทีเนาะเราใช้ time frame สิบ นาทีในการเทรดนะครับ หรือบางคนชอบเทรดสั้นๆนะครับ ก็อาจจะใช้ time frame ห้า นาทีก็ได้นะครับ ซึ่ง ห้า นาทีเนี่ยตามที่ทิวเทรดมามันก็จะได้ประมาณตั้งแต่ take profit ตั้งแต่ห้าสิบ point ขึ้นไปถึง สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย point ก็ทำได้นะครับ หรือถ้าเกิด time frame สิบ นาทีเนี่ยก็จะ take profit ตั้งแต่ หนึ่งร้อย point ขึ้นไปนะครับ อ่าโอเค อ่าเราใช้ตัวเปอร์เซ็นต์ K ที่ สิบสี่ วันนะครับ ที่ สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ อ่าเปอร์เซ็นต์ K smoothing เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น สาม นะครับ อ่าส่วนเปอร์เซ็นต์ D เราก็ใช้ สาม เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วอย่าลืมนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนตรงค่านะครับที่เป็น upper band กับ lower band เนี่ยหรือค่าที่จะอ่าแสดงสถานะ overbought หรือ oversold เนี่ยอ่า upper band เนี่ยแปดสิบ เราเปลี่ยนมาเป็นเท่าไหร่ครับจำได้ไหมเอ่ย เปลี่ยนมาเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับอ่าแล้วก็drop ลงมา เจ็ดสิบห้า แล้วก็ lower band นะครับ ก็คือจุดที่มันจะบ่งบอกว่าราคาเข้าสู่เขต oversold เนี่ยอ่าแล้วก็ขยับขึ้นมาจาก ยี่สิบ นะครับ เป็น ยี่สิบห้า นะครับอ่าเพื่อให้เข้าตามสูตรในการเทรดท่านี้นะครับ คราวนี้ทิวขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยทิวขออนุญาตใช้สีดำนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ใครจะใช้สีไหนได้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ D ทิวใช้สีแดงนะครับ เดี๋ยวก็ปรับความเข้มของเส้นขึ้นมานะครับ เพื่อที่ให้มองเห็นเนาะโอเค อ่าเส้นเท่านี้นะครับ ใครจะใช้สีไหนก็แล้วแต่นะครับทำได้หมดนะครับ แต่ว่าจำให้ได้ว่าสีไหนเป็นเปอร์เซ็นต์ K นะครับ สีไหนเป็นเปอร์เซ็นต์ D นะครับอ่าคราวนี้ เราเอามาแบบพื้นฐานก่อนนะครับ เวลาที่เราจะเทรดนะสมมติว่าเรา set up กราฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่า slow sto นะครับอ่ามันจะค่อยๆวิ่งเห็นไหมฮะอ่าพอแท่งราคาปิดเนี่ย เราต้องรอแท่งปิดก่อนนะครับ อันนี้แท่งราคาแท่งนี้ปิดไปแต่ยังไงฮะ ตัว Stochastic นะครับ slow stochastic ที่เราปรับค่ามาเนี่ยมันยังไม่เข้าเขตนะครับ มันยังไม่เข้าเขตอ่า oversold นะครับ ยังไม่เข้าเขต oversold หรือยังไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นะครับ เวลาราคาไหลลงมาเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยก็ยังไม่สูงกว่า เจ็ดสิบห้า เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่าคราวนี้พอแท่งเทียนถัดมานะครับ แท่งเทียนถัดมานะครับแท่งเทียนถัดมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้เซตเป็นอ่าคราวนี้อ่าพอแท่งแท่งเทียนนี้นะครับ แท่งเทียนเนี้ยมันส่งให้ตัวอ่าเปอร์เซ็นต์อ่า K เนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบห้า เห็นไหมฮะ เส้นสีดำเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบห้า นะครับอ่าดังนั้นเราก็ทำการออกออเดอร์นะครับ ออกออเดอร์ในแท่งถัดไปนะครับ ออกออเดอร์ในแท่งถัดไปนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราออกออเดอร์ในแท่งนี้นะครับอ่าเดี๋ยวทิวขออนุญาตใส่เป็นตัวอ่าสี่เหลี่ยมไว้แล้วกันนะครับ สมมติว่าเราออกออเดอร์ในแท่งนี้นะครับ ทุกคนน่าจะพอมองเห็นเนาะเดี๋ยวทิวซูมเข้าไปอีกนิดหนึ่งก็ได้อ่าซูมเข้ามานะครับ เพื่อให้ทุกคนมองเห็นนะ โอเคนะครับอ่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือจุดอ่าแท่งนี้แท่งสีแดงแท่งนี้นะครับ ก่อนที่จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นแท่งที่นำพาตัวเปอร์เซ็นต์ K ให้ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นะครับ แท่งต่อมาเราเปิด sell ได้เลย ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยมัน drop ลงมาต่ำกว่า ยี่สิบห้า แล้วแท่งที่ส่งให้เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบห้า เนี่ยมันปิดไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราอาจจะตั้ง เอส แอล สมมุติว่าเราตั้ง เอส แอล ไว้ที่อ่า low อ่า high ของแท่งนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอ่าเป็นฝั่ง sell นะครับ ก็คือราคา high ของแท่งก่อนหน้านะครับ ซึ่งทิวแนะนำว่าตรงเนี้ยเราควรบวกเข้าไปอีกหน่อย สมมติว่า high แท่งนี้อ่าเราควรบวกเพิ่มเข้าไปสัก ห้าสิบ point หรือ หนึ่งร้อย point นะครับ สมมติว่าแท่งนี้อยู่บริเวณราคา สามแปดเก้า สามแปดเก้าจุดสี่เจ็ด นะครับ เราบวกเข้าไปอีก หนึ่งร้อย point ก็จะเป็น สาม หก สาม หก สาม แปด หก ศูนย์จุดสี่ กว่าๆนะครับ ก็ขยับไปแดวไป สามแปดหกศูนย์ จุดอ่าตรงนี้นะครับ บวกเข้าไป หนึ่งร้อย point เราก็จะได้เป็น เอส แอล นะครับ คราวนี้ในส่วนของ ที พี อย่างที่บอกไปเนี่ย ถ้าใช้กลยุทธ์เสริมที่แนะนำไปนะครับ ก็คือจะเบิ้ลออกออกออเดอร์เบิ้ลไม้เข้าไปนะครับ เป็น สอง ไม้หรือเป็น สี่ ไม้นะครับ แล้วก็ใส่จุด take profit แต่ตรงนี้เราจะทำการเข้านะครับ เข้าท่าเทรดเนี้ยตามทฤษฎีเบื้องต้นก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องเอาแผนเสริมเข้ามานะครับ เอากลยุทธ์เสริมเข้ามานะครับอ่าแล้วก็รอนะครับอ่าตรงนี้นะครับ แท่งนี้มันอ่าจากจุดที่เราเข้านะครับ ก็คือราคาเปิดนะครับอ่าสมมุติว่าราคาเปิด อ่าราคาเปิดอยู่บริเวณนี้นะครับ ราคาเปิดของแท่งสีน้ำตาลนะ ตรงนี้ราคาย่อลงมาประมาณ ห้าร้อย point นะครับ ราคาเปิดแท่งนี้นะ ราคาเปิดแท่งนี้นะครับ เราจะวัดตัว point ดูนะครับอ่าสมมติว่าราคาเปิดแท่งนี้ มันลงมาประมาณ ห้าร้อยสิบหก point นะครับ ห้าร้อยสิบหก point นะครับ อ่าเดี๋ยวที่เอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ก็คือเราเข้าที่ราคานี้นะครับ แล้วก็อ่าราคาเนี่ยลงมา ห้าร้อยสิบหก point นะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นเห็นไหมฮะเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D อ่าตัดเปอร์เซ็นต์ D นะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้น ถ้าเกิดเรา sell เราจะปิดออเดอร์ take profit ก็ต่อเมื่อนะครับตามทฤษฎีนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นอ่าแท่งนี้มาส่งให้เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะปิดในแท่งถัดมานะครับ อ่าเราก็จะปิดออเดอร์แท่งนี้ใช่ไหมครับปิดออเดอร์แท่งนี้นะครับอ่าจากที่เราเข้าไปนะครับ มาจนถึงอ่าราคาที่เราปิดเนี่ยเราจะได้ราคาตั้งแต่อ่าบวกตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด point ลงมาถึง สองร้อยสี่สิบ point นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขในการเข้า เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่าการเทรดลักษณะแบบนี้หนึ่งคือเราต้องอาศัยอ่าเทรดอาศัยหลอตด้วยนะครับ อาศัยหลอตด้วยเพราะว่าเราไปขี่ในส่วนของโมเมนตัมที่เป็นเฮือกสุดท้ายนะครับจำไว้นะครับ ขี่โมเมนตัมที่เป็นเฮือกสุดท้าย เพราะนั้นไอ้ตัว point เนี่ยเราเทรดใน time frame ห้านาทีหรือ สิบ นาทีเนี่ยเราจะบวก point ไม่เยอะนะครับ เราจะปรับด้วยการใช้หลอตนะครับในการสร้างอ่า profit ของเราในการสร้างกำไรของเรานะครับอ่าอย่างเช่นตรงเนี้ยอ่าบวกมาประมาณ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับอ่าสมมติเราเข้าที่จุดนี้ ลงไป low ต่ำสุด สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ขึ้นมาปิดแท่งนี้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปที่ หนึ่งหลอตนะครับ เราก็จะกำไรอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ในทองคำนะครับ เราก็จะกำไร สิบห้าจุดหก เหรียญนะครับ ถ้าเกิดเราเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ก็จะกำไร หนึ่งจุดห้าหก เหรียญนะครับอ่าทุกคนต้องคำนวณตรงนี้เป็นนะครับอ่าเพื่อที่เราจะได้วางแผนให้ถูกนะครับอ่าเพื่อที่เราจะได้วางแผนให้ถูกนะครับอ่าคราวนี้ อ่าถ้าแบ่งเป็นกลยุทธ์เสริมนะครับ ในนี้ถ้าเราแบ่งเป็นกลยุทธ์เสริมนะครับอ่าแบ่งเป็นกลยุทธ์เสริมก็คือสมมติว่าเราออกเข้าออกไปออกเบิ้ลไม้ไปสี่ไม้ใช่ไหมครับอ่าไม้แรกนะครับ เราออกตรงนี้นะครับ เราออกตรงเมื่อราคาเนี่ย จากจุดที่เราเข้าจุดที่เราเข้าคือตรงนี้นะราคา ราคาเปิดของแท่งสีน้ำตาลในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเปิดออเดอร์ตามไปเลยนะครับ อ่าเราเข้าไปแท่งที่หนึ่งนะครับอ่าเรามาปิดที่หนึ่งร้อย point นะครับอ่าที่หนึ่งร้อย point ก็จะประมาณปิดตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เราก็จะเก็บกำไรไป ส่วนหนึ่งนะครับ เก็บกำไรไปส่วนหนึ่ง ไม้ที่สองเนี่ยเราอาจจะออกที่ราคา สองร้อย point นะครับ สองร้อย point เนี่ยสมมุติเราเปิดจุดนี้นะครับหนึ่งร้อย point เราเก็บไปแล้วที่บริเวณนี้เนาะอ่าสองร้อย point ก็จะมาบริเวณนี้นะครับ อ่าสองร้อย point ก็จะมาบริเวณนี้นะครับ ที่เหลือสอง สองไม้สุดท้ายก็รอให้เปอร์เซ็นต์ K มันตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้น แล้วเราก็ปิดออเดอร์ในแท่งถัดมานะครับอ่าโดยรวมแล้วเฉลี่ยมันก็จะอยู่ประมาณอ่าสองร้อย point นะครับ ประมาณเนี้ยร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย point ใน สี่ ไม้นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์เสริมเข้ามานะครับในการอ่า slip นะครับตัวจุด entry นะครับหรือจุดเข้าออเดอร์นะครับก็คืออ่าแบ่งไม้ในการออกนะครับ เข้าหลายๆไม้แล้วก็แบ่งไม้ในการออกแต่ทิวต้องเตือนก่อนนะครับว่าอ่าถ้าเกิดยังไม่ชินยังคีย์ไม่เร็วเนี่ยก็เทรดแค่ไม้เดียวก่อนนะครับ ถ้าเกิดชินแล้วค่อยขยับมาเป็น สอง ไม้นะครับ เทรดไปสัก สอง เดือน เราค่อยขยับมาเป็น สี่ ไม้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราคีย์เร็ว เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการที่เราตั้ง stop loss ในแต่ละไม้ด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดตั้งผ่านตัวอ่า เอ็ม ดี ไฟว์ อ่าที่เป็นโทรศัพท์ก็อาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดตั้งผ่านตัว พี ซี เนี่ยก็สามารถดึง เอส แอล เนี่ยจากออเดอร์ที่เรากดไปลงมาได้เลยก็จะเร็วกว่าหน่อยนะครับอ่าโอเค แล้วก็ไปดูนะครับอ่าตรงนี้อย่างที่บอกว่าอีกกลยุทธ์เสริมหนึ่งเห็นไหมฮะกรณีที่เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยมันตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเทรดตามทฤษฎีไม่เอาตัวกลยุทธ์เสริมเข้ามาผสมเนี่ยเราก็จะจบไปละใช่ไหมครับจบตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ D เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์อ่าตัดเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นนะครับแต่ถ้าเราใส่เป็นลักษณะของ trailing stop นะครับ trailing stop สมมติว่าเราเข้าออเดอร์ไปเนี่ยเราวาง เอส แอล ไว้ที่อ่าสีแดงด้านบนถูกไหมครับอ่าวางไว้ที่เหนืออ่าราคาสูงสุดกรณีเราเข้า sell ของแท่งก่อนหน้านะครับ เมื่อราคาเนี่ยเรามีกำไรแล้วนะครับ เรามีกำไรแล้วเนี่ยเราสามารถวาง trailing stop ได้นะครับ อย่างเงี้ยราคาเนี่ยแท่งนี้มันกดลงมา เราก็ขยับ trailing stop ตามลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าคราวนี้พอราคาผ่านไปอีกนะครับ เดี๋ยวดูว่าราคาทำ low ไหมนะครับ ถ้าราคาทำ low นะครับ เราก็ขยับ เอส แอล เนี่ยอาอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ลงมา low ของแท่งก่อนหน้านะครับอ่าแล้วก็รอดูนะครับอ่าสมมติว่าราคาทำอ่า low ลงต่อนะครับทำ low ลงต่อเนี่ยมันยังยังปิดเท่าเท่าเท่ากับ low นะครับ อาจจะยังไม่ต้องขยับนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตัว trailing stop แคบไปเนี่ย มันก็มีผลทำให้ออเดอร์มันปิดนะครับออเดอร์มันโดน เอส แอล ได้แล้วก็ดันลงต่อตามทิศทางที่เราอ่าออกออเดอร์ไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ราคาทำ low นะครับทิวก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ จุด high ของแท่งก่อนหน้านะครับ ถ้าเกิดเรา sell นะอ่าแล้วก็ขยับตัว trailing stop ไปนะครับ ขยับ trailing stop ไปเงี้ยราคาทำ low ลงมาอีกนะครับ เราก็ขยับมานะครับ เป็นจุดอ่าราคาปิดของแท่งนี้ก็ได้นะครับอ่าเราก็รอดูนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ stop loss แล้วเราก็ไม่ต้องดึง trailing stop เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ทำ low อ่าต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ กรณีที่เรา sell มานะนะครับอ่าแล้วแท่งต่อมา อ่าแท่งต่อมาราคาก็ยังไม่ทำ low นะครับ เราก็ยังไม่ต้องขยับ trailing stop เรานะครับ อ่าแท่งต่อมาก็ยังไม่ทำนะครับ แท่งต่อมาเนี่ยราคาทำ low แล้วเราก็อาจจะดึง trailing stop มาตรงนี้นะครับ อ่าดึงมาที่ราคาอ่าปิดนะครับ ราคาเปิดราคาปิดก็คือทิวจะเน้นเป็นตัว อ่ากรอบบนของ body นะครับอ่า กับกรอบล่างของ body นะครับ เวลาที่อยู่ trailing stop นะครับอ่าถ้าอยู่ฝั่ง sell เราก็ดึงมากรอบบนของ body นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ราคา high นะครับ มันจะเป็นราคาเปิดปิดนะครับ เป็นราคาเปิดปิด แต่ให้รู้ว่าเป็นส่วนบนของ body แล้วกันนะครับอ่านี้ราคาก็ยังไม่ทำ low ลงมา เราก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ แท่งนี้ราคาก็ยังไม่ทำ low นะครับ อ่าแท่งนี้ราคาทำ low มาแล้วนะครับทิวก็จะดึง trailing stop ลงมานะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าราคาไม่ทำ low นะครับ ราคาอ่าไม่ทำ low นะครับ อ่าราคาไม่ทำ low นะครับ ราคาไม่ทำ low นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะขีดเส้นเดลไว้นะครับ ตรงนี้นะแท่งต่อมานะครับ อ่าตรงนี้เราก็จะ take profit ไปแล้วนะครับ คราวนี้จากจุดที่เราเข้านะครับ เมื่อเราใช้เทคนิคเสริมที่เป็น trailing stop เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เรากำไรเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างนี้ก็กำไรประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด point นะครับ เพราะฉะนั้นการ split order เข้าเนี่ย ถ้าเกิดใครทำทันเนี่ยทิวก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถตามเทรนในในภาพที่ใหญ่ในภาพในช็อตที่ใหญ่ขึ้นได้กรณีที่ตลาดมันเป็นเทรนนะครับอ่าบางคนออกไม้เดียวเนี่ยอ่าก็จะมาสุดตรงที่เปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้น ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ point เนาะอ่าแต่ถ้าเกิดเรา split order นะครับแล้วเราคีย์เร็วหน่อย ก็จะทำให้กลยุทธ์นี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราแบ่งปิด take profit อ่าอันเนี้ยไม้นี้ก็จะจบไปถูกต้องไหมครับ อ่าแล้วก็ในระหว่างนี้เราก็ยังไม่ต้องเทรดนะครับ แล้วก็รอนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ท่านี้ท่าเดียวนะครับ อ่าแล้วก็รอ อ่าแล้วก็รอนี่แท่งนี้นะครับ เดี๋ยวทิวขอรีกลับไปแท่งหนึ่งว่าอ่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ อ่าสมมติว่ามันอยู่แท่งนี้นะครับ ทุกคนดูดีๆนะครับ แท่งนี้เนี่ยพอราคา แท่งนี้นะครับ อ่ามันก็ยังไม่ทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัด เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ อ่าแท่งนี้ก็ยังไม่ตัดนะครับ แท่งนี้ก็ยังไม่ตัดเห็นไหมฮะมันยังไม่ผ่านเส้นปะนะครับ อ่า พอมาแท่งนี้แท่งสีแดงแท่งนี้นะครับ มันส่งให้ตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยสูงกว่า เจ็ดสิบห้า หรือสูงกว่ากรอบบนของเรานะครับ เราก็จะทำการเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไป เดี๋ยวทิวขอ mark ไว้ก่อนนะครับอ่าเราเข้าแท่งนี้นะครับ แท่งสีแดงแท่งนี้นะ แท่งสีแดงแท่งนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นแท่งที่เราเข้าออเดอร์นะครับ อ่าเราเข้าออเดอร์ก็เข้าได้แท่งนี้นะครับ เข้าได้แท่งนี้เลยที่เป็น doji นะครับอ่า เดี๋ยวทิวตีคู่กันแล้วกันนะครับ ให้รู้ว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่ส่ง แท่งแดงเนี่ยเป็นแท่งที่ส่งให้ตัวเปอร์เซ็นต์ K สูงกว่า เจ็ดสิบห้า นะ เราเข้าออเดอร์ในแท่งถัดมานะครับ ก็คือเข้าตรงราคาได้ตรง สามแปดหนึ่งห้าจุดสี่สาม นะครับ พอ สามแปดหนึ่งห้าจุดสี่สาม ตรงนี้เราก็จะมาดูว่าตัว low ก่อนหน้านี้อย่างเช่นตรงเนี้ยทิวมองว่า low เนี่ยมันใกล้ไปนะครับ มันใกล้กับราคาที่เราเข้าไป ทิวก็จะขยับมาอีกแท่งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นแท่งนี้หรืออาจจะเป็นสวิงนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าทิวขยับมาเป็นสวิงนี้นะครับ ขยับมาเป็นสวิงนี้นะครับ เพราะว่ามองว่าตัว เอส แอล เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่เราก็มาดูนะครับ สมมติว่า เอส แอล ที่เราเลือกวางตรงเนี้ย มันห่างกันประมาณ หนึ่งพัน point อ่าโอเคทิวรับได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครรับไม่ได้ก็จะอาจจะขยับมาเป็น low ของแท่งนี้ก็ได้นะครับ ก็จะห่างจากจุดที่เราเข้าอยู่ประมาณ เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าห่างจากจุดที่เราเข้าอยู่ประมาณ อ่า ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ point นะครับอ่าสมมุติว่าเราใส่ เอส แอล ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าใส่ เอส แอล ที่ตรงนี้อย่าลืมนะครับอ่าเวลาเทรดเนี่ยสมมุติว่าเราได้ เราได้อ่าจุดที่เป็น low ของแท่งก่อนหน้านะครับอ่าแล้วพยายามเผื่อมาสัก หนึ่งร้อย จุดนะครับ สมมติว่าเราเลือกที่จะ เอส แอล สามแปดศูนย์เก้า นะครับ เราก็เหยียบมา สามแปดศูนย์แปด อ่า สามแปดศูนย์แปดจุดสามสาม นะครับ ก็คือเผื่อมา หนึ่งร้อย point นะครับ เผื่อมา หนึ่งร้อย point นะครับอ่าคราวนี้เราก็มาดูนะครับ เราสมมติว่าเรา buy ได้ออเดอร์ตรงนี้นะครับ สามแปด อ่า สามแปดหนึ่งสาม สามแปดหนึ่งสี่ สามแปดหนึ่งห้า โซนแถวๆนี้นะครับอ่าแล้วก็ ไปดูนะครับอ่าตอนนี้ก็ยังไม่มีราคาอะไรนะครับอ่า คราวนี้ราคาตรงนี้เห็นไหมฮะ ราคาตรงนี้ส่งให้ตัว อ่าเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงนะครับ เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ลง คราวนี้เราไปดูจากจุดที่เราเข้าคือเราเข้าแท่งนี้ถูกไหมครับ เราเข้าแท่งนี้นะครับ ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ร้อย อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ point นะครับ ราคาปรับขึ้นไปสูงสุดอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ point ก็คือ high ของแท่งนี้นะ high ของแท่งที่ แท่งที่มันดีดขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนจุด ที่เป็นราคาปิดของแท่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่อ่าสิบ point นะครับอ่าตรงนี้บางคนก็อาจจะเลือกปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะขาดทุนค่า spread นะครับ ถ้าเกิดใคร spread สูงนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดปิดได้ฝั่งของตัว high ตรงนี้ก็อาจจะพอมีกำไรหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเลือก split ไม้นะครับ เป็น สอง ไม้หรือ สี่ ไม้ ตรงนี้ก็อาจจะปิดตรงนี้ไปไม้หนึ่งนะครับ อาจจะเท่าทุนนะครับ หรือขาดทุนนิดหน่อยอ่าลบค่า spread หรือกำไรนิดหน่อยนะครับ มันแล้วแต่ค่า spread ที่เราเทรดเท่าไหร่นะครับอ่าคราวนี้อีก สาม ไม้นะครับ เราก็อาจจะเลือก ในส่วนของ point ที่เป็นสูงกว่าราคาที่เราเข้า หนึ่งร้อย point ใช่ไหมครับ อีกไม้หนึ่ง สองร้อย point นะครับ เราก็อาจจะวางตัว จุดที่เป็นเดี๋ยวทิวขอใช้เส้นนี้เส้น take profit เป็นเส้นสีเขียวแล้วกันนะครับ จะได้ เข้าใจกันนะครับ สมมติว่าเราเข้าออเดอร์นะครับ เราเข้าออเดอร์ที่ราคานี้นะครับ เดี๋ยวทิวจะใส่ตัว mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราเข้าออเดอร์ที่ราคานี้นะครับ สามแปดหนึ่งห้า นะครับ เพราะว่าเป็นราคาเปิด หลังจากแท่งที่มันส่งให้ตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยสูงกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่าแล้วก็ขยับมาจาก สามแปดหนึ่งห้า เนี่ย หนึ่งร้อย point ก็จะมา สามแปดหนึ่งหก นะครับ สามแปดหนึ่งหก ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก หนึ่งร้อย point นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแปดหนึ่งเจ็ด บริเวณนี้นะครับอ่าเพราะนั้น อ่า แท่งถัดมานะครับ เห็นไหมฮะ จะรู้ว่า เวลาเรา fix point ไว้เนี่ย ราคานะครับ มันก็มาปิด หนึ่งร้อย point ได้นะครับ ปิด หนึ่งร้อย point ได้นะครับ แล้วก็ปิดในส่วนของเงื่อนไขที่เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงนะครับ อันนี้เท่ากับเราปิดไป สอง ไม้แล้วนะครับ อีกไม้อีก สอง ไม้นะครับ ก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของวางอ่าเป็น fix point ไว้นะครับ แล้วก็ใส่ trailing ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ สมมุติว่าตรงนี้จุด เอส แอล เราอยู่ตรงนี้เนาะอ่าเรายังไม่ได้ใส่ trailing นะ เพราะว่ามองว่าราคามันยังดีดขึ้นไปไม่สูงนะครับ ถ้าเราใส่ เอส แอล ก็จะแคบไปนะครับอ่าเราก็รอนะครับอ่าอันนี้ราคา ก็ไม้ที่สองนะครับ ก็จะไป match ที่ตัวกำไร สองร้อย point ที่เรา fix ไว้นะครับ ที่เป็นเส้นเขียวนะครับ ไม้ที่สามเนี่ยเราเห็นราคาอย่างนี้เราก็อาจจะขยับ เอส แอล มานะครับ เพื่อที่จะล็อกกำไรของเรานะครับ เราเข้าไปที่จุดอ่าสามแปดหนึ่งห้าอ่าเราก็จะวางกันหน้าทุนไว้ตรงนี้นะครับ ขยับ เอส แอล มาวางกันหน้าทุนตรงนี้นะครับ แล้วก็รอดูนะครับ อ่าราคาก็ดีดขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราเหลือออเดอร์สุดท้ายแล้วนะครับอ่าพอดีดขึ้นมาตรงนี้ ราคา drop กลับลงมาตรงนี้เราก็เท่ากับ โดนปิดออเดอร์นะครับในฝั่งของตัวเท่าทุนไปนะครับ หรือใครวางหน้าทุนบวกสัก ห้าสิบ จุด บวกสัก หนึ่งร้อย จุด ก็จะกำไรตามหน้าทุนตรงนั้นไปนะครับ อันนี้น่าจะ <coughs> พอเข้าใจนะครับหลักการนะครับในการเทรด ในการเทรดท่านี้นะครับท่า Stochastic Pop นะครับหรือท่า เอส พี ของเรานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดู จังหวะที่กราฟมาเล่นกันแล้วกันนะครับ จังหวะที่กราฟมาเล่นกัน เห็นไหมฮะว่ามันจะมีจุดเข้าจุดออกเท่าไหร่นะครับอันนี้เรา buy ขึ้นไปถูกต้องไหมครับตรงนี้เราก็ buy ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ K มันสูงกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ เราก็ buy ขึ้นไปแล้วก็ใส่ เอส แอล ใส่ ที พี ไปนะครับใครจะ split ไม้ก็ split ไปนะครับ อันนี้ก็ buy ขึ้นไปนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่อันนี้ไม่หล่นต่ำกว่า ยี่สิบห้า นะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ อ่าอันนี้หล่นต่ำกว่า ยี่สิบห้า มานิดนึง แต่ก็ราคามันดึงกลับนะครับ อันนี้สูงกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ เราก็ buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไปตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ต่ำกว่าเห็นไหมฮะ เราก็กด sell ลงมานะครับ ราคาเวลากราฟวิ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็รอจังหวะในการเข้า buy เข้า sell นะครับ ตามตัวกลยุทธ์ท่าเทรดนี้ได้เลยนะครับ แต่ท่าเทรดนี้ทิวต้องบอกก่อนว่ามันเป็นท่าเทรดที่ เป็นระยะสั้นนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ Day Trade หรือ Scalping นะครับ ก็คืออาอาศัยเทรดใน จังหวะสั้นๆนะครับ เข้าออกเร็วๆนะครับ แล้วก็ใช้หลอตนะครับในการเข้ามาช่วยในการเพิ่ม กำไรของเรานะครับ แต่การที่เราจะออกหลอตเท่าไหร่เนี่ยก็อย่าลืมนะครับไปคำนวณ เอ็ม เอ็ม ดี ว่า พอร์ตที่เราออกหรือจำนวนหลอตที่เราออกเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่านะครับ แล้วก็เวลาที่เรา split order เข้าเนี่ยเราก็ควรวางแผนตั้งแต่ตอนต้นว่า เราจะเข้าเรามี balance เท่านี้นะครับ เราควรจะออกกี่หลอตเราค่อยมา split lot เป็นตามจำนวนไม้ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็น สอง ไม้หรือ สี่ ไม้นะครับ ก็ลองฝึกใช้ท่านี้ดูนะครับทิวค่อนข้างนะครับมั่นใจว่าน่าจะพอทำกำไรได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ เป็นสายเทรดระยะสั้นนะครับ แล้วก็มืออาจจะต้องเร็วหน่อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำตามกฎระเบียบทำตามวินัยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยพอเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ไม่ยอมวาง เอส แอล เนี่ยบางทีก็อาจจะโดนได้นะครับ หรือถ้าเกิด ราคาเนี่ยเรามองว่ามันจะไปเราโลภเกินไปเราไม่ปิดนะครับ ราคามันก็จะมีการ กลับตัวนะครับ ลงมาแรงๆได้ ตรงนี้ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับ พอเรามีสัญญาณเข้าเราวาง เอส แอล ไว้เลยนะครับ เราก็วาง ที พี ไว้เลยนะครับ ตามเงื่อนไขของท่าเทรดนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะนำท่าเทรดนี้ไปใช้แล้วก็พอร์ตฟ้าๆกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอร์สหน้า คอร์สนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ